ข้อความเตือนใจกับสิ่งที่เราต้องหยุดทำวันนี้ เพื่อที่จะทำให้พวกเรามีความสุขมากขึ้น ข้อแรก เราต้องหยุดทำร้ายตัวเอง ให้กับใครสักคนหนึ่งที่ทำร้ายเราเสมอ หรือใครสักคนหนึ่งที่ไม่เคยแคร์ในชีวิตของเราเลย ข้อสอง เราต้องหยุดทุบตีตัวเอง ในสิ่งที่ไม่ได้มีความสำคัญในชีวิตของเราเลย ข้อสาม เราต้องหยุดแบกประสบการณ์เก่าๆในอดีต ความรู้สึกเก่าๆในอดีตที่ทำร้ายเรา เพื่อที่เราจะได้มีประสบการณ์ใหม่ๆ ความรู้สึกใหม่ๆ ให้กับอนาคตของเราที่กำลังจะมาถึง ข้อที่สี่ หยุดที่จะคาดหวังความจริงใจความซื่อสัตย์จากใครบางคน โดยเฉพาะคนที่ยังโกหกตัวเอง โดยเฉพาะคนที่ยังไม่จริงใจกับตัวเอง เราไม่สามารถคาดหวังความจริงจากคนกลุ่มเหล่านั้นได้เลย ข้อห้า เราต้องหยุดเลือกคนสักคนหนึ่งที่เขาไม่เคยที่จะเลือกเราเลย ข้อหก เราต้องหยุดทำตัวให้เล็กน้อย ทำตัวให้ต่ำต้อย เพื่อที่จะเข้ากับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งให้ได้ โดยที่เราไม่ได้รู้สึกเป็นธรรมชาติ เป็นตัวเองในแบบที่เราควรจะเป็น ข้อเจ็ด ข้อสุดท้าย เราต้องหยุดที่จะพูดคำว่าได้ตลอด ทั้งๆที่ในใจเราไม่ได้ต้องการที่จะทำมันจริงๆ เราต้องกลับมาเชื่อในการตัดสินใจของตัวเองให้มากพอ ยืนหยัดในสิ่งที่เราเชื่อ ยืนหยัดในสิ่งที่เราต้องการสร้างในชีวิตของเรา เพราะสุดท้ายแล้วเวลาที่เราอยู่ในที่ที่ใช่ คนที่ใช่ เราจะรู้สึกอยากทำให้ในแบบที่เป็นธรรมชาติของเรามากขึ้น หวังว่าเจ็ดข้อนี้จะทำให้ทุกคนได้ลุกขึ้นมาเด็ดเดี่ยวในการเป็นตัวของตัวเอง ไม่เดือดร้อนใคร และเป็นประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ต่อไปกันนะคะ